อ่าสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีคุณอัตนาไอ้ดี
ครับผม
เป็นยังไง
ดี
รู้สึกว่า
ครับ
ก็ เห็นมีเรื่องมีราวอะไร ออกข่าวกัน
อ่า ครับ
ฮะ
วุ่นวายนิดหน่อยครับวุ่นวายเข้าใจผิดกันหน่อยครับครับผม
วุ่นวายนิดหน่อย เอาเรื่อง เรื่องของไอ้ผู้ชายคนนี้นะ
เป็นธรรมดา ครับ
ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
เป็นธรรม ครับผม
ผมที่แรกผมตั้งใจจะเขียนถึงเขานะ
ครับ
เขียนแล้วจะด้วยซ้ำ
ครับ
มาดูอีกที
ครับ
ไม่อยู่ดีกว่า แล้วก็เพราะเรา
ครับ ดีครับ
ก็ ทั้งที่รู้ตื้นลึกหนาบางด้วย
ครับ
ว่าตลอดเวลาที่ เขาอยู่ที่อังกฤษเนี่ย
ครับ
ใครเป็นคนส่งเงินให้เขาไปใช้ในอังกฤษ
ครับ
แล้วคนที่ส่งเงินไปให้ใช้ก็คือเนี่ยคือฟ้าเราจะเป็นคนส่งเงินไป
ครับ
ส่งไปตลอด
ครับ
ส่งไปให้ทูตไทยประจำอังกฤษเป็นคนให้
ครับ
ทูตไทยสมัยนั้นเป็นเพื่อนผมด้วย
อ๋อเหรอครับ
เออ ผมถึงได้รู้ไง ว่า ตลอดชีวิตของคนพวกนี้
ครับ
ได้รับเงินเลี้ยงดูจากพ่อทั้งนั้น
ครับผม
จนกระทั่ง เติบใหญ่มาไปจนถึงปัจจุบัน
ครับ
เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกเนี่ย เราก็เป็นเราก็มีลูก
ครับ
เรารู้
ครับ
แล้วก็ ไม่คิดว่าจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยแม้ว่า พฤติกรรมต่างๆที่เขาได้ปฏิบัติในเมืองไทยเนี่ย มันขัด ต่อ ความรู้สึกของคนไทยเกือบทั้งประเทศ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการคบหาสมาคมกับใครก็แล้วแต่ ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามหมดอะ
ครับ
มาอยู่ตรงข้ามกับพ่อเขาด้วย
ครับ
มันก็แปลก
จริงๆ จริงๆผมก็ไม่ได้แตะอะไรนะครับจริงๆถ้าไปไปดูดีๆที่ผมเขียนผมไม่ได้แตะแต่ผมพูดถึงเรื่องประชาชนเนี่ยแหละครับ คือพวกพวกเราเนี่ยพี่น้องประชาชนซึ่งอาจจะเข้าใจผิดบางคนเข้าใจผิดก็ยังโอเคแต่บางคนเลยเถิดไปมากครับก็คือมาเตือนสติคนที่เลยเถิดแค่นั้นผมก็ตั้งใจแค่นั้นครับเพราะว่า เรื่องต่อจากนั้นไปไม่กล้าครับคือจะรู้อะไรไม่รู้อะไรผมก็ไม่ไม่กล้าแตะครับแต่ว่า มันถูกไปพูดต่อๆกันไปเรื่อยๆมันขยายความเป็นว่ากลายเป็นว่าผมไปก้าวก่ายไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจอันนั้นเลย
ก็ก็ก็อย่าง ก็อย่างที่ผมบอกเอ็ดดี้ไงว่า ผมรู้พอสมควร
ครับ
ไม่ใช่รู้มากนะรู้พอสมควร
ครับ
เพราะว่าทูตไทย ยุคนั้นนะเพื่อนผม
ครับ
แล้วเราก็คุยกัน
ครับ
คุยในฐานะส่วนตัวเขาก็เล่าให้ฟังในเรื่องส่วนตัว
ครับ ครับ
แล้วผมก็รู้จัก ญาติพี่น้องของตระกูลเขาดี
ครับ
โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่บางคนเนี่ยเพื่อนผมอีกอะ เพราะทำงานกรมประชาสัมพันธ์ด้วยกัน
ครับ
เออ ก็คุยกันอะไรกันแล้วแม้กระทั่ง ไปงานแต่งงานครั้งหนึ่งที่โรงแรมดุสิตธานีเนี่ย ผมไปเป็นพิธีกรให้ แต่งงาน แต่งงานพี่ชายหรือหรือน้องชายของของแม่เขาเนี่ย
ครับ
ผมก็ไป
ครับ
ตอนนั้นยังไม่ตอนนั้นยังเป็น ยังไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ความรู้สึกต่างๆอะไรต่างๆที่เขียนเนี่ยผมเขียนแล้วเล่าให้ฟังหมด มันนึกเอ๊ะถ้ากูเขียนลงไปโพสต์ออกไป มันจะเป็นการดีไหมไม่อย่าดีกว่า
ครับ
ก็เลย ยุติไม่เห็น
ครับ
แต่นี่พอ
ฟังฟังแล้ว
มาเห็น
ฟังแล้วอยากอ่านแต่ว่าอย่าอย่าเขียนให้ดีแล้วครับ <laughs> อย่าโพสต์ดีเลย
มาฟัง มาเขียนเอเอดี้ มาเขียนเอดี้พูดถึงเรื่องนี้เขาก็เลยเออ
ครับ ครับ
เอดี้โดนหนักหน่อย
ครับ คือผมกลัวอย่างเงี้ยครับคือผมกลัวอย่างเงี้ยคือกลัวคนเข้าใจผิดแล้วก็ไปพูดถึงเบื้องสูงนะครับแล้วก็เกิดมันมี
นะ
ความผิดพลาดอะไรหรือมีเรื่องเสียหายอะไรเนี่ย มันจะกระทบกระเทือนไปถึงเบื้องสูงเพราะว่าจริงๆพวกเราเนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูกับใครครับคือเรามีมีออกมาเนี่ยคือปึ๊บปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ลักษณะเนี้ยคือเราก็กลัวที่จะคนจะไปเข้าใจว่า คือคนจะไปตีความว่าทุกอย่างที่ที่ท่านทำเนี่ยท่านท่านเบื้องสูงท่านรับรู้หมด มันแปลว่าถ้าเกิดทำผิดทำถูกก็ดีไปถ้ามันทำผิดขึ้นมา มันก็จะเดือดร้อนนะครับมันก็ไม่มันก็ไม่เหมาะไม่ไม่ควรอะไรก็แค่เตือนสติกันตรงนี้แหละครับไม่ไม่ได้ว่าไปแตะต้องอย่างอื่นเลย เพราะว่าผมเข้าใจว่ามันละเอียดอ่อนครับ
คือคือ คือผมเองเนี่ย ที่เขียนบางครั้งเคยเขียนไปเนี่ย ผมไม่ได้เกลียด บุคคล
ครับใช
จะเป็น่
ใช่
ทักษิณจะเป็นเศรษฐาจะเป็นใครก็แล้วแต่
ครับ
แต่ผมเกลียดพฤติกรรมของคน
ครับ ครับ ครับ
เราก็ตามข่าวมาตลอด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  แม้กระทั่งการใช้คำเขียนอะไรจะ ใช้คำราชาศัพท์มันมันผิดทั้งนั้นแหละแต่เอาเถอะเราก็ไม่ว่าคนเราเกินไว้ดีกว่าขาดกันแล้วกันพูดง่ายๆนะเราก็คือให้มันเกินไว้ดีกว่าขาดแต่ว่าบางทีมันเกินไปแล้วไอ้คนที่เกินเสีย
ครับ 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 ครับ
ทำไมไม่ห้าม
ครับใช่
เนี่ยมัน มันไม่เป็นอย่างนั้นแต่เอาเถอะนี่นี่เราก็พูดเลยเถอะไปแล้วนะแต่เอาอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้
ใช่